สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับแล้วก็มาสาธิตนะครับการสร้างเป็นตัวระบบของตัว Google Data Studio นะครับในระบบของการเลือกตั้งนะครับ USA Election 2020 นะครับ วันนี้จะแนะนำตั้งแต่กระบวนการ Input ข้อมูลเข้ามานะครับจนกระทั่งมีผลคะแนนมาปรากฏแบบนี้นะครับทุกกระบวนการครับทำยังไงต้องทำขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมการสาธิตกันนะครับอาจารย์อยากจะแนะนำก่อนว่าในการทำงานของตัว Data Studio นั้นนะครับเดิมทีเนี่ยตัว Data Studio นั้นนะครับจะมีหน้าที่ในการ report ครับเอาข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของตาราง Spreadsheet เนี่ยมาทำการสรุปเป็นสร้างรายงานเหมือนที่โชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับแต่วันนี้ครับจะสอนตั้งแต่กระบวนการที่เราจะทำการเตรียมการนำเข้าข้อมูลก่อนมาสร้างรายงานครับว่าเราสามารถทำได้อย่างไรนะครับโดยปกติแล้วนะครับการนำเข้าข้อมูลนะครับในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อมาใช้ใน Data Studio เนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายวิธีการด้วยกันนะครับนะอันแรกก็ตั้งแต่การสร้าง Google Form ครับในการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ทำการส่งขึ้นมาเพื่อทำรายงานนะครับหรืออีกวิธีการหนึ่งครับอาจจะเป็นการแบบว่าเป็นการเอาข้อมูลจาก Excel นะครับ Import เข้ามาใน Data Studio ในรูปแบบของเป็น .csv file นะครับ 3 ครับจะเป็นการสร้างแบบแอปพลิเคชันนะครับในการรับข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ โยนเข้ามาใน Data Studio นะครับซึ่งการสร้างแอปพลิเคชันนั้นนะครับในทุกวันนี้ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ตัว AppSheet ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เก่งๆนะครับเก่งมากเลย ถ้าท่านยังไม่เคยใช้นะครับจะแนะนำเลยนะถ้าเราอยากสร้างตัว Mobile Application นะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ด สร้างง่ายสร้างเร็วให้ลองใช้ AppSheet ดูนะครับเป็นฟรีของตัว Google ครับแล้วก็มีเวอร์ชันที่เสียเงินด้วย นะครับ 4 ครับก็คือเราก็ไปเอาข้อมูลตรงๆเลยนะจากตัว Google Sheet ครับแล้วก็นำเข้ามานะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งครับที่เราสามารถนำเข้าข้อมูลมาได้นะครับ เมื่อเราเลือกวิธีการนำเข้าข้อมูลมาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราให้ความสำคัญมากๆก็คือกระบวนการในเรื่องของการ ทำความสะอาดข้อมูลนะครับหรือจะเรียกว่า data cleansing นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าสมมติว่า ข้อมูลที่เรานำเข้ามานะครับ จะต้องเป็นข้อมูลที่มีความต่อเนื่องกันนะครับตัวอย่างเช่นครับคอลัมน์แรกนะครับเป็นเรื่องของ <coughs> รหัสประจำตัวนะครับ เราก็ต้องเป็นรหัสประจำตัวเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ record แรกจนถึง record สุดท้ายนะครับคอลัมน์ต่อมาเป็นชื่อนามสกุลครับแน่นอนครับข้อมูลในนี้ก็ต้องเป็นชื่อของสมาชิกชื่อของนักเรียนเนี่ยยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนะฮะนี่คือการทำ Data Cleansing การตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำมาทำเป็นรายงานครับจะต้องมีความต่อเนื่องและข้อมูลต้องมีความสะอาดนะครับพอนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะ วิธีการครับ ให้เราทำการล็อกอินนะครับโดยใช้ Google ของเรา Google Account ของเรานะครับอาจจะเป็น Google ที่เราได้ฟรีมาหรือเป็น Google ของ Account ขององค์กรก็ได้นะครับ จากนั้นครับเราก็ต้องไปสร้างตัว Google Form ก่อนนะครับ ฟอร์มจาก Google Form นะครับถ้าไม่พบไอคอนก็เลือกที่ Drive นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เลือก New นะครับ นะครับแล้วก็ เลือก New ครับไปเปิดตัว Google Form นะครับ นะครับลองดูนะครับว่าตัวอย่างการเลือกตั้งนะครับเราควรที่จะมีฟอร์มในการรับข้อมูลยังไงบ้างนะครับเราก็สร้างหัวของงานก่อนนะครับ อันนี้พื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็คำถามแรกนะครับเราก็ต้องใส่เป็นข้อมูลผู้สมัครครับ ตัวเลือกที่1ครับ เป็น ไบเดนนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่2ครับ แล้วก็เป็นทรัมป์นะครับเราจะให้คนที่เขาบันทึกข้อมูลเนี่ยให้เลือกได้เพียงแค่2หมายเลขครับ นะครับ จะต้องเลือกเอาเพียงแค่1หมายเลขเท่านั้นนะครับในการทำข้อมูลตรงนี้ครับจากนั้นครับกดปุ่มเพิ่มครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับเราจะต้องเพิ่มในส่วนของสถานะบัตรครับ อันแรกนะครับก็คือเราต้องบอกว่าบัตรที่มีการลงคะแนนนั้นเป็นบัตรดีไหมนะครับ สถานะที่2ครับเป็นบัตรดี แต่เป็น no vote แบบนี้ครับ แล้วก็แบบที่3ครับ เป็นบัตรเสีย นะครับนะ คนที่บันทึกข้อมูลผลการเลือกตั้งนะครับเขาก็จะติ๊กว่าเขาจะเลือกใครนะครับเลือกไบเดนหรือเลือกทรัมป์และบัตรนั้นเป็นบัตรดีบัตรดี no vote แล้วก็บัตรเสียไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างฟอร์มอย่างง่ายๆนะครับนะเราก็สามารถตั้งชื่อฟอร์มได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตใส่เป็น V2 นิดนึงพอดีว่า มีการจัดอบรมนะครับแล้วก็มีการตั้งชื่อนี้ไปละนะครับเป็น V2 นะครับ โอเคครับ เราสร้างง่ายๆแบบนี้นะครับ จากนั้นการตอบกลับครับ ข้อมูลที่จะถูกส่งเข้าไปนั้น เราจะต้องถูกส่งมาเก็บในตัว Google Form นะครับ เราก็เลือกที่ตัวไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับ ในการสร้าง Spreadsheet ใหม่ Spreadsheet ที่ถูกสร้างจะชื่อว่า USA Election 2020 V2 นะครับ ชื่อนี้ถูกต้องนะครับ สร้างได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ Google จะไปทำการสร้างตัว Spreadsheet ใหม่ตามชื่อที่เราระบุไว้นะครับนะ แล้วก็เป็นแบบฟอร์มเปล่าๆครับ เพื่อรอรับข้อมูลจากแบบฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เมื่อฟอร์มถูกสร้างเมื่อตัว Google Sheet ถูกสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัว USA นะ แล้วเราก็ทำการไปแสดงตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Input ข้อมูลเข้ามานะครับ สัก 4-5 Record นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าสมมติว่าคนที่ลงคะแนนนะครับ เขาได้ บัตรลงคะแนนมาแล้วครับ เขาก็จะทำการลงคะแนนนะครับ อย่างเช่นให้ไบเดน แล้วก็บอกว่าบัตรนี้เป็นบัตรดี ส่งข้อมูลเข้าไป นะครับ บัตรใบต่อไปครับ ก็รับมานะครับ ให้คุณทรัมป์นะครับ บัตรดีส่ง นะครับ เพิ่มอีกนะครับ เป็น record ที่ 3 ครับ บัตรนี้ no vote ครับ ไม่เลือกใครเลยครับ แล้วก็ส่งเข้าไป นะครับ แล้วก็เลือกอีกครับ เป็นบัตรเสียนะครับ ส่งข้อมูลเข้าไป นะครับ เพิ่มอีกสัก record หนึ่งนะครับ เป็นไบเดนบัตรดี แล้วก็ส่งข้อมูล นะครับนะ คราวนี้เมื่อเรามีข้อมูลตัวอย่างถูกส่งเข้ามาในระบบแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่ตัว Google Sheet ครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 record ครับ ไบเดนบัตรดี ทรัมป์บัตรดี บัตรดี no vote บัตรเสีย แล้วก็บัตรดีให้กับไบเดน มีข้อมูลทั้งหมด 5 record นะโอเคครับ นี่เป็นส่วนของการ Input ข้อมูลนะครับ เราเห็นได้ว่าตอนนี้การ Input ข้อมูลของเรา และการเตรียมข้อมูลมาเพื่อที่จะเอาไปทำตัว Google Data Studio นั้นมีความพร้อมแล้วนะครับ จากนั้นครับเมื่อมีความพร้อมนะครับ เราก็ไปเปิดตัว Data Studio เลย เรียกเว็บไซต์ datastudio.google.com นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่โปรแกรม Data Studio นะครับ ให้เราเลือกที่รายงานว่างเปล่านะครับ แต่ถ้าใครเคยเข้ามาครั้งแรกนะครับ เขาอาจจะมีข้อความแบบให้ยืนยัน สิทธิ์ในการใช้งานอะไรบางอย่าง เราก็ yes OK ไปนะครับนะ ตรงนี้เราเลือกรายงานว่างเปล่าครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยเราเอามาจากไหนเราก็บอกเลยครับว่ามาจาก Google Sheet ครับ จากนั้นครับมันก็จะแสดงชื่อ Spreadsheet ทั้งหมดที่เราเป็นเจ้าของออกมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไปดูว่า Spreadsheet ตัวไหนที่เราต้องการที่จะนำเข้าข้อมูลนะครับของเราเป็น USA Election 2020 V2 นะครับเป็นตัวนี้ครับเป็นการตอบกลับหมายความว่าเป็นการข้อมูลที่ถูกส่งไปเก็บไว้โดยตัว Google Form ครับเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นแผนงานของการตอบกลับแบบฟอร์มที่1นะครับ กดปุ่มเพิ่มครับ จากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มในรายงานครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ Data Studio จะทำการสร้างตารางข้อมูลขึ้นมาให้เป็นค่า default แล้วก็จะทำการดึงข้อมูลทั้งหมดเข้ามาในตารางให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ข้อมูลถูกนำเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะถูกต้องหรือไม่นะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับเป็นการดึงข้อมูลขึ้นมาเบื้องต้นนะครับจากนั้นครับเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะ โอเคครับ เราก็มาทำการ import รูปนะครับนะเรามีรูปตัวอย่างไหมครับถ้าเรามีรูปตัวอย่างนะครับเราก็สามารถที่จะ เอารูปเหล่านั้นมาใช้งานได้เลยนะครับนะเพื่อทำให้รายงานของเรามีความสวยงาม นะครับเราก็จัดเรียงได้เลยนะครับสมมติว่าเราชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความด้านล่างนะครับ บอกไว้นิดหนึ่งว่าเป็น USA Election 2020 นะครับ ขยายฟอนต์นะครับลากคุมครับ ขยายเปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับตามความสวยงามที่เราชอบนะครับ เป็นตัวหนาจัดกึ่งกลางนะครับ สมมติว่าเราแบบโอเคประมาณนี้สวยละนะครับ จากนั้นครับไปเอารูปในส่วนอื่นๆมาครับ เอารูปไบเดนใส่เข้ามานะครับ นะครับเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ นำรูปเข้ามาอีกครับ โอเคนะครับมีผู้สมัคร2คนนะครับ จากนั้นครับ เพื่อให้ดูดีนะครับเราก็ควรที่จะมีการกำหนดสีให้ผู้สมัครนะครับซึ่งถ้าเราเห็นในทีวีเนาะเขาก็จะให้คุณไบเดนอยู่ สีน้ำเงินนะหรือสีฟ้าเราก็เลือกเลย นะครับ แล้วก็ ทำการ Copy นะครับเพื่อความรวดเร็วครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ครับ ได้ Object หนึ่งผ่านมาแล้วก็ทำการมาเปลี่ยนครับ เป็นสีแดงสำหรับคุณทรัมป์ นะครับ คราวนี้ เราจะต้องไปเอาคะแนนนะครับของคุณไบเดนและคุณทรัมป์มาใส่นะครับ วิธีการ นะครับ เราก็ไปที่เพิ่มแผนภูมินะครับ เป็นเลือกตารางสรุปข้อมูลครับ total 1168 ครับ อันนี้เป็นของคุณไบเดนนะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกที่ตัว ตารางสรุปข้อมูลตรงนี้นะครับ ในแท็บข้อมูลนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่าง จะมี การเพิ่มตัวกรองนะครับ เราไปเลือกตัวการเพิ่มตัวกรองครับ แล้วก็ ตั้งชื่อตัวกรองครับ ก็คือเป็นคะแนนของคุณไบเดน นะครับ รวมก็คือเอานะครับ ชื่อผู้สมัครครับ ที่มีค่าเท่ากับ ไบเดน นะครับ แล้วก็บันทึกครับ คุณไบเดนจะมี 2 คะแนนจริงไหมครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ข้อมูลนิดนึงครับ ไบเดน1 แล้วก็ไบเดน2นะครับ เพราะว่าเราไปกรองข้อมูลจากคอลัมน์ของผู้สมัครนะครับ ก็จะได้ 2 คะแนน ถ้าเราทำคุณทรัมป์ คุณทรัมป์ก็จะได้ประมาณ 1 คะแนนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ หัวด้านบนตรงนี้ยังไม่ถูกนะ ตรงเราแก้นิดหนึ่งครับ การปรับแก้ข้อความตรงนี้นะครับ ให้เข้ามาที่ตรงเมทริกซ์แล้วก็รูปดินสอตรงนี้นะครับ ใส่ข้อความที่เราต้องการแสดงนะครับ นะครับ จากนั้นก็ คลิกนะครับที่ Object ตรงนี้นะครับ เลือกรูปแบบ นะครับ แล้วก็ปรับให้สวยเลยครับ จัดกึ่งกลางเนาะ แบบนี้ครับ ฟอนต์ใหญ่พอไหม ปรับได้นะครับ เสร็จแล้วก็เราอาจจะปรับเป็นฟอนต์สีขาวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ลากมาใส่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ โอเคครับ เสร็จไปแล้ว1นะครับ จากนั้นทำของคุณทำครับ นะครับ พอตัว property ข้อมูลโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปที่เพิ่มตัวกรองด้านล่างครับ กดปุ่มสร้างตัวกรองด้านล่างครับ ตั้งชื่อตัวกรองครับ ทรัมป์ นะครับ รวมก็คือเอานะครับ ให้ทำการกรองในช่องของผู้สมัครครับ โดยที่เงื่อนไขคือมีค่าเท่ากับครับ เป็นคำว่าทรัมป์นะครับ แบบนี้ครับ คะแนนนะครับเป็น 1 ครับ ถูกต้องครับ นะครับ จากนั้นครับมาที่ Matrix นะครับ เข้ามาแก้ไขครับ เป็นการนับจำนวนนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ครับว่าเป็นคะแนน นะครับทรัมป์ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ คะแนนคุณทรัมป์ก็จะมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูต่อนะ เดี๋ยวเราดูขนาดฟอนต์ก่อน ผมจำฟอนต์ไม่ได้ ขนาดของฟอนต์เป็น 36 ครับ โอเค เราก็กลับมาที่ตัว Object ตรงนี้ของเรานะครับนะ กำหนดฟอนต์เป็น 36 ครับผม จัดกึ่งกลางข้อมูลนะครับ แล้วก็เลื่อนมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับฟอนต์ให้เป็นสีขาวนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคครับ ตอนนี้ความคืบหน้าคือเราได้คะแนนของผู้สมัครทั้ง2คนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูต่อครับ คราวนี้ก็เหลือคะแนนบัตรดี บัตรดีไม่โหวต แล้วก็บัตรเสียนะครับ มาดูต่อครับ เพิ่มข้อมูลนะครับ เลือกตารางนะครับ เราก็เลือกเป็น Matrix เป็น เปลี่ยนค่าเป็นบัตรดีนะครับ บัตรดี เป็นการนับจำนวนนะครับ มันก็นับได้ 5 นะครับ แต่เราควรใส่ตัวกรองด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันผิดพลาดนะครับ เราก็ไป เพิ่มตัวกรองแล้วก็สร้างตัวกรองนะครับ ตั้งชื่อนะครับ เป็นภาษาไทยว่า บัตรดี รวมก็คือเอานะครับ ช่อง เลือกช่องครับ เราต้องมาเลือกที่สถานะบัตรครับ เพราะว่าในสถานะบัตรของเราเนี่ย มันจะมี สถานะบัตรบอกว่าบัตรดี บัตรดี no vote บัตรเสีย อะไรอย่างนี้นะครับนะ นั่นคือช่องข้อมูลที่เราสนใจคือสถานะบัตรครับ กลับมาที่ตรงนี้ของเรานะครับนะ การกรองเราครับ เลือกที่สถานะบัตรครับ เงื่อนไขคือมีค่าเท่ากับครับ เป็นคำว่า บัตร ดีนะครับ บันทึกครับ บัตรดีนับได้ 3 นะครับ โอเค จัดรูปแบบครับ นะครับ เราก็มาปรับเลยครับ จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ฟอนต์36 นะครับ แล้วก็ เราจะปรับอย่างอื่นไหม สีพื้นหลังนะครับ อีกเทคนิคนึงเนี่ย เราสามารถเทสีพื้นหลังตรงนี้ได้เลย แบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถทำได้ ต่อมาเราก็จะมา นับจำนวนบัตรเสียนะครับ วางลงนะครับ เหมือนเดิมครับ มาที่ตัวกรองด้านล่าง สร้างตัวกรองครับ บัตรเสีย เลือกช่องครับ สถานะบัตรเท่ากับ บัตรเสีย นับได้1ครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงเมทริกนะ ตรงรูปดินสอครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า บัตรเสีย นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ดูที่รูปแบบครับ จัดกึ่งกลาง นะครับ ให้อยู่กลางเซลล์นะครับ ทั้งป้ายบอกเมทริกชื่อเมทริกแล้วตัวเมทริกเองนะครับ ปรับฟอนต์ครับเป็น 36 ครับ เทสีพื้นหลังหน่อยจะได้ดูสวยงามนะครับ บัตรเสียเราอาจจะแทนให้เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับก็เหลือ บัตรดี no vote นะ หลักการเดียวกันครับ ไปเพิ่มตารางสรุปนะครับ เพิ่มตัวกรองนะครับ สร้างตัวกรอง บัตร no vote นะครับ เลือกช่องที่สถานะบัตรครับ เงื่อนไขก็คือเป็นคำว่าเท่ากับครับ ค่านะครับ เพื่อเราไม่ให้เราพิมพ์ผิดเรามาคัดลอกเอาเลยนะครับ คัดลอกข้อความนี้นะครับ กลับมา วางปั๊บ นะครับ มันก็จะนับได้1นะครับ จากนั้นครับ เลื่อนมาด้านบนนะครับ ก็เพิ่มคำว่า บัตรดี no vote นะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นก็มาที่รูปแบบครับ มาที่รูปแบบนะ ฟอนต์ 36 ครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะคล่องนะครับ ก็จะง่ายเลย เทสีนะครับ เทสีแล้วแต่ชอบเลยนะครับ โอเคครับ บัตรดี บัตรเสีย บัตร no vote รู้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับจำนวนบัตรทั้งหมดนะ เอาอีกสักหนึ่งอันครับทำให้สมบูรณ์นะครับ โอเค มันนับจำนวนบัตรออกมาให้เรานะครับ โดยการไปดูว่า record ทั้งหมดในระบบมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ง่ายเลยครับ ไม่ต้องใช้ตัวกรองนะครับ นะครับแล้วก็ไปโอเคเลยนะครับ ไปที่รูปแบบ 36 จัดกึ่งกลางนะครับ พื้นหลังนะครับเอาสีอะไรดีก็แล้วแต่ชอบครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับตารางตรงนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งไปนะครับกดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับเราก็เลื่อนมา จัดตามความสวยงามนะครับนะเราอยากได้แบบไหนเราจัดได้เลย โอเคครับนี่ก็คือรายงาน จากการทำตัวผลโหวตของ USA Election นะครับ คราวนี้ ตรงนี้สมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มมาอีกสัก1 record นะครับว่าถ้าเราเพิ่มมาอีกผลโหวตมาอีก1หรือ2คะแนน ตัวเลขนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับนะเรากลับมาที่แบบฟอร์มครับ ให้คะแนนกับคุณไบเดน เป็นบัตรดี1นะครับโหวตเข้าไปนะครับ กลับมาเลือกนะครับ คุณทรัมป์บัตรดีส่ง นะครับ เรากลับมาดูที่ตัว Data Studio ของเรานะครับ แล้วเราลอง refresh ครับคะแนนของทั้งคู่จะต้องถูกบวก1ทั้งคู่นะครับลองดู รอแป๊บหนึ่งครับโอเคครับข้อมูลถูกบวก1แล้วก็ค่าทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเลยนี่คือรายงานที่เราอยากได้ครับนะฮะเวลาเราไปทำงานจริง ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะคราวนี้เวลาที่ เราทำงานนะครับ ด้วยมาตรฐานของตัว Data Studio นั้นนะครับมันจะทำการ refresh หน้าพวกนี้ข้อมูลพวกนี้ให้เราอัตโนมัตินะครับทุกๆ15 นาทีถ้าเรากดดูอย่างนี้นะ ถ้าเราเปิดแบบนี้นะครับเปิดทิ้งไว้เลยใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นข้อมูลเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกๆ15 นาทีนะครับแต่สำหรับการใช้งานจริงนะครับมันก็มีเทคนิคอยู่ว่าเราสามารถที่จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันถูกโหลดเร็วกว่านี้ครับเช่นโหลดทุกๆ1นาทีทำได้ไหมทำได้นะครับเราจะต้องลงตัวเขาเรียกว่า extension ของ Chrome ที่ชื่อว่า Data Studio Auto Refresh ครับเหมือนที่อาจารย์ใส่มาตรงนี้นะครับนะเราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เลยครับใช้กับเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เราบอกว่าให้ทำการ refresh ทุกๆ1นาทีครับแล้วก็สวิตช์มาเป็น on นะครับแล้วก็ปิดไปนะครับแล้วเราก็ preview เต็มหน้าจอนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวครบ1นาทีข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมขอย่อลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะโชว์2หน้าให้เราดูเลย นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเลือกครับให้คะแนนคุณไบเดนเป็นบัตรดีโหวตนะครับ ข้อมูลก็จะเก็บถูกไปเก็บในตัว Google Sheet เรื่อยๆนะครับ ให้คุณทำด้วยเป็นบัตรดีแล้วก็โหวตครับ เดี๋ยวครบ1นาทีครับข้อมูลก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ มีบัตรเสีย1ใบเพิ่มเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มละเห็นไหมครับเปลี่ยนละมันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับครบ1นาทีนะครับเห็นไหมครับเจ๋งไหมครับเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับเอา ไปใช้ในองค์กรเอาไป ทำผลเลือกตั้ง อะไรสักอย่างหนึ่งในโรงเรียนก็ได้ในมหาลัยก็ได้ในองค์กรของเราก็ได้ครับใช้หลักการอย่างนี้ครับผู้ที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเขาก็จะเห็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงคะแนนตรงนี้แบบ Realtime เลยครับ น่าสนใจมากนะครับแล้วก็จะคิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในหลายๆงานนะครับ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ส่งต่อลิงก์ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยได้รับรู้ความรู้ดีๆนะครับแล้วโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ